เกมทายจำนวนเฉพาะ ก่อนอื่นมาทบทวนจำนวนเฉพาะกันก่อนนะคะ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัว คือ หนึ่ง กับตัวเอง พร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นเกมทายจำนวนเฉพาะกันเลยค่ะ เลือกตัวเลขต่อไปนี้ ว่าเลขใดเป็นจำนวนเฉพาะ มีเวลาให้คิดข้อละ สิบ วินาที เริ่ม ข้อที่หนึ่ง เฉลย ข้อที่สอง เริ่ม เฉลย ข้อที่สาม เฉลย ข้อที่สี่ เฉลย ข้อที่ห้า เฉลย ข้อที่หก เฉลย ข้อที่เจ็ด เฉลย ข้อที่แปด เฉลย ข้อที่เก้า เฉลย ข้อที่สิบ เฉลย จากสิบข้อได้กี่คะแนนคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วมาเล่นเกมคณิตศาสตร์กันใหม่ที่ช่องครูตู่ math นะคะ สวัสดีค่ะ